ก็เลยนะ
ก็ก็
ก็เลย
กะจะแม่
บูจาเลยเราอยากชิมาโอ้ปีละเลยเยลาเวปตอกุชาบูจาเตวิโออลท่ากุชาบูชิมุกาเลยกุชาลืออยู่ละเลยอย่าเพิ่งกุไกตาเวชิมาฮามาเวชิงามาดอลเลชาลายอคเจเจบุตอละตัวฮะย่อเลยนาเลยนาเล่าเลยเชคเขมามาจ่อยก็เลยอย่าข้างอ่ะส่วนตัวด้วยอ่ะกวยเลยแช่ไปเลยชัวกาจะเคเสียวเคเสียก็เลยมามาปีจเลยอ่ะช่วยเขายอตีคกาอลองชีวิตย่อจะเคกูไล่ปะตอย่อเถาบูจาเลยไอ้กูการชิติมาเพลาเวอเคอาจีกุลากาอลท่าอลตีอ่ะเออชลาอาจารย์นิวัชชัยอาลีปูย่อโอกาปิลาเลอยามปิลาเลยยเกี่ยวกาอาสาสมัครติเลกาตาเลยย่อโอคือปืตาลาไปเลยเดี๋ยวนี้ตอนที่ตอกาลาท่าเฮยอาจารย์ประโมททักเอาบูจาเลยยกกติกาอยู่ตกขับปิลาเลกาขกูลาเวแต่ก็ย่อแค่ชอจอเลยกาจานี่คือกาจานี่เวยากาโกงาเกี่ยวมาช่วยลาไปเลยเดี๋ยวงาโกงาติเชวิกาหทูปีทูปีที่นี่ใครกันเลยย่อแค่กูลาก็มาโนเวชอลอดานคาเดบุตอตินี่กาเยจอกูเลยโอ้ยติญาติเลงากาเชเคมือมือก็เจเลก็แต่เวเดเลตินี่เคกาเลอ่านอดตอลก็ก็เชก็จ้าเลหิตุเวคูกาติมาจอว่าเชฮอฮัจจาลุเลหิลาก็เลกาชีเวฮอบึปลาเวเลเดเลอายาองขอเยเลการชีติมากเดเลงาเตียเวจีหูจ่าหูติจิเลเลกาลิชีหิวิขอตอลาเวเลเดเลกุชีเคติบุตอลาเลเออกูเอติมาเพลาเวไอ้ก็งอแค่ไทยเยเลติตายปะตอเล่าเวเลคิจิเจมากาโลเลเดเลตินี่แค่ท่าชิงเวสลาลูอาจารย์นิวัชยอเกี่ยวชดติเลยย่อมาลาเวปะตอย่อติจ้าเล่าวิชิมาอติตอลาเวปะตอฮัลเลจาเลงาเกี่ยวลาฮลีย่อเตียเวอากามวิท่าไล่ขะไล่กากะโลลาเวเลชิคิเวลุจาโลกุเลชิคิทุลาเวยูเลชีเวแค่ย่อมานี่กะอคือปุท่าเชกไกเลกะขับอะไรเวปะตอไอ้ก็ว่าคุยเอาลอชีติ้งนาลีเจต่อเลยมาปือเลยก็ที่เราเพกาก็กลับมาให้อ๋ออย่าน้อยๆกะอ๋อยาอ้อขอเคกะเย่เราก็มาชีวิตฮีเลยเพลาตัวก็ที่แล้ว Teˇ ceuˬ law k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ประสบการณ์ bvuhꞈ tawˆ la ve kaꞈ, a ciˉ ciˉ pui daꞈ le, kanˉ chi chi ve te ve a haw. Hk'e te leh, liꞈ chi hk'e te g'a leh, liꞈ chi hk'e te tawˆ la leh chi a nyi ve chi hk'e a, ngaˬ awˬ pon hk'e a, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw tawˆ la ve ประสบการณ์ cuˇ leh maˇ awˬ ve chi ve a bvuhꞈ tawˆ la ve le. Te leh yaꞈ puiˉ chaw chi ma htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve awˬ hk'e, k'oˆ k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le ve chi awˬ hk'e a, maˇ awˬ ve awˬ hk'e a, choˬ kaꞈ ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ tawˆ la ve awˬ lawn te leh, a ciˉ ciˉ pui daꞈ kuiˬ cawˬ law nawˬ ve leh shu ve k'oˆ ve chi a, chi hk'e te shiˍ tcuh laˇ gaˇ le. Vaꞈ hu ve a loꞈ e ve yoˬ le. Choˬ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ viˉ saˍ laꞈ lonˉ yawˇ te laˇ ve PowerPoint oˇ ha lehˬ jaˇ leh ngaˬ chi hk'e maˇ g'a yehˇ jaw le. Kanˉ lehˬ ngaˬ laiˉ kaꞈ maˍ g'a maˍ taˉ-oˬ leh, awˬ g'aˇ chi hk'e g'a piˇ daꞈ taˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve PowerPoint yehˇ leh, awˬ ha chi hk'e te ve maˇ g'a te jaw le. Yaꞈ puiˉ lehˬ awˉ lawˉ teˇ pawˆ yoˬ chi ve a chi hk'e te te laˬ ve.
จะดำรัวจะดำรัว
K'o choˬ kaꞈ yawˇ te laˇ ve PowerPoint haiˬ.
ติเปยเสงาไกเชเวไว้ลก็กันนอชติเปียละเมละมะกะเหก็แหละก็นอกเวก็แล้วอุสกก็แล้วคิดตุละ จะคัสกเวอาเชยกุเชเวอ่าวะมาเชฮูเวลิลาหูเวยอไทเวไทบัวเวงาลาหูเวอยู่ตัวเวคือลิโอเวอันนี้แล้วเคเอาไหลคลิลิเตแล้วก็เจลาเวชีเวยอเวลิกุคัสลาเวโอเค
เอเอเอ
อุสกเวจิตว่า
โอเค เอชีวิตแต่เลยชีวิตมากาชิท่าอามาปะตองเฮวะคูคูวะคูวะคูกาเลก็ไปชีวิตอัลลอฮ์จะกูอาชา ก็ชาลาลุยเตียละวะก็วะคูจ้าเวขออายุเวกูเขกูอาเวเลชีวิตมากาชิท่าอ่าวะคูเวเหตุผลเลยอามาปะตอวะคูเลก็เวชีวิตฮอญาณิท่าติมาลก็โกวะคูเวเชียวแค่อาจีจะติคูกะคูกาเวเลอีเวติเคนี่เคคูกาโกกะคูกาเวจิเคเวเหตุผลติมาเลนี่มาติมาแล้วก็อติกะขาคือคือมาหลุเราวะคูเชียวเคติเคนี่เคก็也家也叫结คูกะแต่ก็ว่าคูเชียวเคออกากะขามามาปืเลยคูชาเวชีกะติมาเหตุผลอนุติมาแล้วก็เออ也家也就叫我怕唔来啦，呃，哦啦，这个哦，你假币赔呗，也卡哦，起鱼黑呗，也你要追丢嘛赔咯，这个对嘛，哦，侬对嘛个，有位开嘞，个米克对位大家为米克赔啦呗，这个哦浪教育巴多，瓦户把瓦户嘛，这个到来呼一个，cawˬ k'oˆ leh chi hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. K'o vaꞈ chi ve awˬ hk'e awˬ kuˬ te pehˍ laˇ k'o, awˬ moˍ te pehˍ laˇ k'o, shehˆ moˍ hk'e cawˬ law. Shehˆ moˍ ve chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ moˍ awˬ hk'e awˬ chu ceh tiˉ cawˬ ve vaꞈ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e awˬ shaˍ ceh tiˉ cawˬ ve vaꞈ. Leh shehˆ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e awˬ แบครอง k'oˆ ve le. สามช้าง ve chi hk'e ve awˬ moˍ chi ve pehˍ laˇ k'o chi hk'e shehˆ moˍ cawˬ ve. Chi hk'e shehˆ moˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hu gaˬ ve chi awˬ hk'e awˬ chu cawˬ ve vaꞈ awˉ lawˉ teˇ moˍ aꞈ leh awˬ shaˍ cawˬ ve vaꞈ chi ve chi ve nyiˇ moˍ awˬ hk'aw ceh chehˇ law. Chi shehˆ moˍ teˇ moˍ แบครอง k'oˆ ve teˇ htaiˍ maˇ taˆ gaˬ sheˍ le. Awˬ lawn k'o chi awˬ hk'e awˬ htaiˍ mvuh jaˇ บริษัท ลูซีพี chi hk'e ve hu chehˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ k'oˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn chi ve awˬ hk'e awˬ cawˬ kaꞈ k'oˆ a ve hk'e awˬ lawn ngaˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Teˇ maˬ law k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o daꞈ ve awˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o daꞈ ve vaꞈ hkawˆ, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o daꞈ ve nyi haꞈ shaˉ hk'aˇ leh ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o daꞈ ve a naˍ htaꞈ faˍ hk'aˇ k'oˆ ve chi ve chi ve a k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ jiˇ k'ai laˇ.
จะตำรวจเต็มมาเจอรออย่าปื้อฮันอ่านีเชเวนาเชเวมาเวมากุกะเตคุคุเชียวเคไทยข้อมาสีเวปะตอเตกะเตข้อนอไทยข้อแย่แล้วก็งามาข้อเตปติเปียเปียเลยมามีเล่ายาสีตัวอาเชโยเหตุผลก็ปีกูเชเวเคกาลาโอรีซันอะทงปะตอเลกูเวอลอตาเวลาคือเหตุผลกูไทยข้อโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ เคอนุติมาดาวิวะเจอตัวเตเข้าอาคนยานิโกดาวิวะเจอกัวเวเลแล้วยาวคลุจอวิวะเคแล้วยาคลุจอวิวะเขาลอติมาเลจกะลาหุวะเตียเวเดลอจุกะเฮวะเคลิเวกะติหมูเลเบเชียก็เวกะติมาเลนเละรับไว้แฮมเชียก็เวอจือจือที่พอแค่อผู้เล็กผู้จ้าเช่หมอเลชุไลก็อยากฆ่าอตีห่อเวมาสุดาเราเลยนู้นนาวเชเคเชียแค่อยากเชปัดเวอชูจวิวะก็ไปติดแค่ลุยไปเลยก็แต่เลยมัวห่อเชเคเวเชียแค่โอเบนคองก็ไปที่มือชีวิตที่ถ่ายลุลุอะไรเลยชีวิตแค่จะเคยจ่ออนุที่มากันเนี่ยก็แต่เลยชีที่มาเปลี่ยน แต่กติยาจอเลย ให้ว่า กติเลยเหมยซาง กติเลยเฉพาะ เปลี่ยนแต่ให้ว่าเลยเหมยซางชี มาเวงคือเย่วิชอแค่ เปลี่ยนแต่ชิกาเย่เลยเย่จองมาไอ้ที่แล้วห้องมาดาวิที่อยากเค ย่อ กายกันเลย บุตรีป่าอุเควิมาดจอลงมาอยากข้าเปลี่ยนแต่ชีวิตโอเค อชามาจ้าแม่ ฟูกาฟูฟูอุริจ้าชิดิมา ไอ้ที่แล้วไม่สั่งก็เวชีวิตที่มาอยู่อยากเพื่อมาเวกุกาเวเลยไม่สั่ง ไม่สั่ง ดูหล่อและ ลูกอ่าดูหล่อไม่สักคือเวเย่ตอลาเวมีสัมภาก็เวชี ชีจกาฮทนแน่เวชิงอ่ะเย่คอเวว่าอยู่เลยชี โอเคนู้นที่มากันใช่ จะไปตีมาอาจีอ๋อยเย่เลย ดาวิวัดจึงก็ไปเชียว ก็แค่ไปห้องนี้ไปเลยนะงะคือ อมาอ๋อลอกว่าสอมา อมาเชดาวิวัดจึงลือไปเชียวแค่อ๋อเย่มาเว อ๋อเย่อ๋อหาชาปื้เว ก็ตีแล้วจูหือมาเวเลยจูโตเวเขารู้จูหือมาเว อ๋อเย่ จ่อเวอ๋อขับเวโตกาเว อ๋อจือจือเคเวที่ผา ว่าจือกูเวดาเว ก็ดีแล้ว ดาว่าจือดาลาตัววิเชียวก็ดาเวจือฮอนี่แหละลึโตแหละ อ๋อหล่อโตเว ก็ใครไปฮอกันนี่เลยกูท่า ว่าจือดาเวนี่เวอลติมา จูอันนี้เวเลยจูเสีย จูสีชีเวแค่ อีโอกาอีโอกา ขอ 四希ก็ขกาเลยที่ป้าเว ชิมาชิมาโจเว ที่คืองานเกี่ยวขอ四เชียวอีอะไรอยากข้าฮีเลก็ ฮีก็ที่ชิขอชีก็ก็ที่ชิฮีชีเลยจะเคโจเว ชีวิตเอานีเวเลยจูเสียนีเว แต่เลยจูสีชีวิตกะ ข้าฮีเวข้าชุยเว ชีวิตที่มานบัตที่มาเลือกเวว่าจะเลือกท่าก็ ออกมาเปิดจะเคกันเนียว นี่มาที่มาแล้วก็ก็ ว่าจะชีวิตงานเลือกไปชีวิตเอาจูเสียก็นี่เชียว ก็แค่ว่านี่เลยก็ก็ จูสี ไอ้ก็เจ้าน่ะเบเวฟุฟุอะไรเลยถ้าเขาก็หัวนงกลับก็เลยชีวิต ไม่เราก็ก็จูจูขอซีเว จะเคเว อามาปโตจะเคเพเลยก็ก็อ๋อแย่เอาจูตอ มาตอเลยจูตอท่าก็มาตอเวชีวิตกะเช็คกันนี่เว ใช่ไหมที่มาก็ จูสีชีวิต มาอีเลยอีวิก็ไม่อุจาวิก็ไม่ เอาเราก็จูสีชีวิตเขาย่อจูโตคืออตีกูคือเพเวปตอจูสีคาเชคาเคไม่ให้กูอ๋อเยจูดอยชิกะเวดอเลชีดาเวจะเคจอละเปื่อเลยจะตีมานี่เวแต่แล้วนุ่นที่มาออกมาที่มาแล้วก็โกออกมาอเสมาอเสมาอันนี้เลยอเสมาไปเชื่อแค่อตูซเวอตูซเวชิกะยี่เอเลยอนุที่มายี่จ้าคือเชละเชออกว่าจมาจเวอ่ะและอจือออกว่าจเวอังปตเลก็โกย่อเยฟัวเวยาท่านานาเฮเวปตอย่อเวคือเชละเชแม่โกคือจืละจืออกมาจโกอย่อเวท่ากะติปอปาตอละเปื่อเลยเขามาที่มาแล้วก็โกคือเชละเชชีวิตเขานานาตาลามาเวฮะหาอยู่ตัวปูกากาจ่อจ่อเลยกากูจ่อเวยอเขามาปตเลก็โกกานุยปื้อคือเชละเชคือจืละจืออกมาจ่อแล้วก็โกอเยฟัวเวติยาท่า ยอมกูปีชีวิตมีชากู腿ไม่ค่อยกูฉีกูเคเคแล้วก็ก็อ่ายอเวจูฉีล่ายอเวกูปีล่าอแพ้อแพ้อามาก็จะเลยอแพ้ควายไปเลยควายไปขอคอแพ้ละปื้อไปอคอแพ้ละกะโกโอยเชเวอมาปื้อยเชเวอติวเวติติต่ออ่าพุติไม่กับพยะโยเวออูจะอูแต่ปื้อโลโกโกอุกาติเข้าเวพุติลุยเปื้อเลยโอ้เวลุยละโกอเยอปูพยาติปื้อเวจะเคยกะจอลเลยโอ้อมาปื้จูจูแต่แบบปตเลยจีอลโกยคือเชลาเชอก็มาจอโกยมีชอบกูถือโอ้โอเคแผลละเปื้อเราแต่จิกะติมาจะกติหิกะเวอนุติมาลโกโกขนอเลยขนอจอขนอจอชีวิตแค่คุยเวไม่โกก่อยเวจะเคเวอาจิเจตุเพเลยอยากค่ะจีเขาคู่ว่าเคนี่โอเคเวมาเฮเวเลยอามาติเลก็โกที่เวไม่กะอาจิเจก่อเวชีจะเคเวเราก็โกโอ้ปีมีชามาดอกโอ้ปะฮามาคือละตัวปุงก็ปะดอกขนอขนอจ่อกะกะญอเลยว่าเจ้ากะเคกะจ่อละปื้อเลยเพละปื้อเวเดี๋ยวแล้วนู่นที่มาเลยมื่อที่มาก็ก็ สะโพกเอามาพูดนะสะโพกชีวิ
มาปือ
还กู做了小了สะโพกชี
ñi มาปือñiมาปือ
สะโพกแค่คนเดียวแก
มั่ว เอสะโพกแค่คนดี
แค่คนเดียว
แค่คนดีชีวิอาชีพกว้างเลยกูเวเตเวอามาเวไก่子เลยก็ก็ย่อยาปอท่าปอชาตุเวอะไรชีเตเวชีเคเวกะกะ牛เลยว่าชีอ๋อย่อมาสุดาเลยที่เคเลยที่เคอ๋อจุเตกาตุเลมาเตกาตุเวอ๋อจุชีมากะเกกะชีวิตตัวกว่าละอยู่แล้วก็ก็อย่าเชจูชิมาเวชีวิอายุอุจาเลยเราก็ย่อเอปอมาตุเวอปงและอ๋อเยฮูเวชีวิชีวิอปงและอ๋อเยจ้าถ้าจ้าฮูกาตุเวอปงชีวิอายุอุจาเวที่มาเพเวอ๋อจะกติศิลากาเวอยู่เลยจะแค่ออกมาเปิดลือเวอลองเลยเดลอจ้าเลยว่าชอว่าชอลือเวอลออย่าเชื่อมาปือลือเวเลยที่ก็อปชอลือเวอลอจะกาพอเพื่อขอแค่ขมามามากูเลยอชอเจ้าแค่อย่าเอียวกาอาชาติขอไม่กะฮีมาเขาคู่ว่าเราก็ฮีมาเดลติขอขอโอ้คเดเดเย่เผลเลยแล้วก็จ่าชาเวหาชาชาเวเช็คคือมือคือกาเวฮอเวเนเวเช็คเวกะขากาเวก็เวเช็คเวชีวิตลือเราก็กูเขาเขากะก็นี่กาสิเลก็ก็อปาชิกะย่อคือเชไม่กะละเชหรือเวลากูเขานอเวคือเชชีวิออกาโจเวฮอและอือวิเชฮอกาลืออยู่เลยมาปอตัวเลยก็กูย่อออกมาเปิดตาท่าย่อเขานอเวคือเชกากาขังโจเลยกากากาเยโจเวลือเลยชีวิตที่มาอับรอเขานออือวิชีวิกาอายุอ่ะนี่มาที่มาแล้วก็ว่าชอลืออยู่วิเชโอเคอ่าตอคอที่เรียกว่าเลยอนาถาก็วิชีว่าสอนีอุเสียเลยชีวิตอายุจะเลยอ่าว่าสอนีอุเสียชีวิตก็อือเวเลยอือเวอามาปอตเลก็ก็ย่อแค่อ่าอสุจิไม่กับน้ำเชื้อชีวิตผลิตตัวเลยย่อชีวิตเย่ตัวชีวิตฮะติดต่อตัวปอตเลฮะ
ย่อย่อ ย่ออสุจิอย่อ
อ๋อย่อย่อเอออย่อชีวิตอย่อชีติดต่อตัวปอตเลอายุอือเวเลยชีวิเดลอ๋อย่อ牛是ชีวิตโอเค ว่ามาเวคาคือมาโจเลยอยากข้างอ่ะเขาจูจ้าแลคาคือคาคือเวเลยที่ป้าอือที่ป้าอีไหมเช็คไปเอาการลืออยู่เวอยากข้าเชี่ยวเขาก็ญาณอยู่กะคาคือก็กะคาคือมากกว่าโจเลยอาจิเจ้ปืนดาเวมาเวละแม่ป้าเวเลยละชาป้าเวแกอาจิเอือเลยคาคือคือมาปืนดาเช็คไปเอาการลือเวเลยเราสอลือเวก็เช็คจอในที่แล้วขนอขนอป้าเจาะชีวิตกะยี่เอือเลยชีวิตกะอ่าคุยเวมาให้นู่นฮะเขาจ่อเวเขาเลยนู่นเวเคเจเวนะหัวอ่ะเจ๊คุยเวจะเคเวลี่เอเวจ่อลี่เอเวเคเจเวชีวิตที่มาแล้วนู่นที่มาแล้วก็โกอตุมาเลยอตุมาอตุมานิชาเวอตุมาซเวจะเคเวและอตุมาเงเวชิซีเวชิเคเวโกลือมาเพเลยเราก็ย่อมาเปิดตาท่าชจท่ากะก็มากาเลยย่อมามาซเวปะตเลยแค่กูปะโจเวชีวิตแค่งคือว่าอปาชอฮลือเวอลองจะเคจอเลย只是我啱嘛，จะเคเวฮมาละกาอยู่เลยไอ้ที่แล้วอปาชอลือบาเวอปาชอลือบาเวเชียวแค่อะเคเวฮอกาลือบาโจเลยก็ก็อปาชอเชียวฮูฟัวละก็เอือละก็หายเปื้อเราเลยเสพากะฉีลางงเคเวเคเวก็เออมาเยจอแต่เลยชาติก็ชานานะมาลาเวชิกังมาเยจอแต่เลยย่อเวอย่ออย่าเชชาละก็ละเคเลยย่อชีวิตีโตลาเวกะมามาและมาบีมาชึงจะเคเวกังคือมาลุจอเลยแต่เลยที่มาแค่เอาชอชีวิตแค่อ่ามาก็เลยเป็นหมาเนี่ยมาก็
อ๋อแม่เว้ย
มา แม่เวชีวิตกับเพลาเพื่อเราแม่อามาเวติเพลาเลยก็ก็ย่อติปปจะตะชวก็โอ้ก่อนเวลาจะชอจะชวก็อันนาลุยลาเวอันนาเกลาเวอุเคเวติเลย่อติปยานาลาก็ก็มามาชอขาเคโตชอกะมากาปูเลยชีวิตกะจอจอเลยติมาแล้วก็อันนากุยเลอันนาชีวิตย่อคลูจอแล้วก็ว่าชอขันแค่ชอกะว่ามาปูวิติแค่โอเยปอลากะอ่าช่วยเวช่วยเวจเวแต่แล้วโอเยปอลากะ牛是ติปามาจเวคุยตอนน่ะก็หมอเลยจะเคยตอละเปื้อ
เล่าตุเล่า
เลยติมาแล้วก็โกให้
ตุเล่าก็เลยแต่ผ่า
ตุเล่ามาก็อยู่สิเลตก็ชิงอ่ะ ที่ผาที่ที่มามาเราก็โกอ่าใส่เรื่องมาก็จะเลยใส่เรื่อง
แต่จีเว
ว่าแย่ต่อละก็ฮะ
แต่จีเวแต่จีเว
โอ้เตจีเว
กูจะตอลายมั่วฮะอืม
อีเชเควิกาเพลาเพื่อชีวิตเขาทำไมเวลาเลยก็ก็อปชอย่ออนากีเวยย่อจะชอท่าผู้เคเวเอาแต่โปรชีเควิกาเพลาเพื่อรอเลยก็เดี๋ยวนู้นที่มาแล้วก็ก็โอ้โหฮาดาเลยเฉือนด้วยกะอยากฆ่าโอฮิโอชอชอดูโอฮิมาตอลาปื้เลยอมาเปิดเกียเพกกะอมาเปิดก็ชอกะทีเลบูเวยอยากฆ่าอปชอชอกามาตีเวเลยมามาฉวยมาเพเวเชเคเวอจิจิติปาโอฮิโอฮิตอลากูเลยกาอยู่บาเวเลยกาก็เลือเวกาก็เยเวไอ้ก็ว่าชอที่เคเวเชเขาขมุมเยเพเลยก็ก็เชขอติเลงาขอขกาจะกติเยเพเลยเชของาขอกากาที่ผาผาลก็ก็。